อันนี้ยกขึ้นมาเห็นไหมเอ่ย
โอเค
แล้วขึ้นมาพัก
ขึ้นมาพักตรงเข่า
ขึ้นมาพักไว้นะครับผมขึ้นมาพักไว้
โอเค ค่ะ ค่ะ
นะครับ เนี่ยฮะ
อ๋อ
เห็นไหมเอ่ย
อ่า
นะครับ ทำไมผมถึงต้องให้คุณนกทำก่อน
อ่าฮะ
เพราะว่าอันอย่างน้อยๆเลยอ่ะ
อืม
เพราะถ้าผมบอกไว้ตอนแรกคุณนกก็จำไม่ได้
อืม
ใช่ไหมมนุษย์เราต้องเจ็บก่อน
ค่ะ
ถึงจะเข้าใจใช่ปะเสร็จปุ๊บทำไงต่อ เราก็อาจจะ
adjust ให้มัน
ขึ้นมาสักนิดนึง
โอเค
แล้วก็เห็นไหมเอ่ยจะดึงจะจับตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับถ้ามันยาวไปนะครับเราก็ค่อยๆลูดมา
ค่ะ โดยคงตัวไปข้างหน้าเพื่อให้มันกระชับกับเรา
ใช่ ไม่ต้องมาถึงขนาดนี้นะ <laughs> ไม่ต้องเอาแค่พอ
<laughs> ค่ะ
ดีนะครับผมแล้วก็ดึงมา
ค่ะ
ให้สุด นะครับ
อืม
หลายท่านจะชอบทำแบบนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
เห็นไหมดึงไม่ได้ เห็นป่ะ
ค่ะ
มันดึงไม่ได้อย่างเงี้ยหลายท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะเวลาเราดึงเราควรที่จะดึงไปด้านหลัง
ค่ะ
นะครับผมทีนี้ทุกครั้งที่เราปลดเป้
ค่ะ
นะครับผมเวลาเราเดินแล้วเราลื่นล้ม
ค่ะ
หรือถ้าเราไม่ล้ม เราอยากที่จะพัก เราก็ปลดสาย ทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะเวลาขึ้นเป้หรือเอาเป้ออกมันก็จะได้
ค่ะ
ง่าย
ง่าย
ลุย
โอ้